สบายดีอีกแล้พี่น้องตอนนี้กำลังขี่เรือออกเนาะเจอกันเดอ้อเจอกันเดอ้อฝั่งนั้นขี่เรือวันยาวพี่น้องสนุมานพี่น้องหลายปีแล้วประเทศไปสะแพงสัญญาณบ่มีพี่น้นงนอดดนสง,ง,สงสิทธิ์ติดต่อหาภัยได้เด้ออพดีสะดิษฐ์ซาแไปซื้อบัตรเติมเงนินฝั่งนั้นใส่มีคะแนนร้านซื้อ่น เจอกัน,กน,นพี่น้อบุดจำบุดบุดจำบุดเย็นเย็นพี่น้องตื่นเต้นๆๆตื่นเต้นตื่นเต้นดีใจตอนนี้ฮอดพี่น้องทางไทยเลยได้พี่น้องฮ <ห ort S 2> อดแล้วขึ้นในนิโ <c oughs> รธเพื่อเทียบทาแล้วพี่น้องไปมาจบภา,าพเรือที่สั่ยแทน,น วางเดิมมือเอาไปเลยหอดเลยพี่น้องหอดสานมแมนเลยหอดแล้วหอดแล้วนี่บกว่ามาถึงเนี่ยจะมาหลักหนึ่งหรือ่ นี่ตื่นเต้นแหงขนาดน้เอา่าผูกป่ขึ้นเลยเนาะฮอดเลยเรือมาหลัดเนี่ยเดเฮ้ยบ่ได้มาเจอกันแต่กัน ตอนนี้กำลังหล่อหล่อ,ลอ,ลอสั่งซานุมานที่น่นอนะของอยู่ของกินเยอะแยะเลยหล,หล่ลามหาป่าปราเพ่งน้ำหาป่าที่น่เพื่อกำลังสิลง

สาวแพงกำลังเลือกแวดหาสิบบาทหาสิบบาทรา,ทบบาทคาถือขึ้นสาวแพงได้แล้วพี่น้องนะของขายไลยขนาดเลยคึกคัก าตอนนี้บอลแพงก็ได้แล้วพี่น้องแวนเพื่อกําลังสิปล่อยเพือขาวเงินท่อนเนี่ยเด้อเพื่อกําลังใจแล้วขาวเงินท่อดน,น้ำผึ้งเนี่ยหาป่าก่อนพี่น้องป่าบาลแพงจะยู่สาย บรรยากาศสซบปลาวฮ้ยหลายปีแล้วพี่น้องมาแพงบะไต็มากอะแล้วพี่น้องกองเสียมึดจับมึดจับมึดลงมาแล้ว สี่ลำสี่ลำบิดจำบิดบิดจำบึดบิดจำบึดพี่น้องให้ชีได้ซิงสนาเลิศมุม่งหน้าลงมาแล้วมุ่งหน้าลงมาแล้ว พุทธพุทธพุทธเจ้าพ่อแสนคำเทกแสนไซกองเสียคือคืนเลยฮึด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 ึดจ่อเขาแม่ล้ะจ่อเขาแม่ละจ่อ จับมือจะมืจับมืดัจะมืดสบปปลาซับปปลาซับปปลาานำหนาสปปลาวนำหนาเอเออเออเออสปปลาวฮึดฮึดฮึด เฮ้สนะชอบปอปเาเขาไปแล้วพี่น้องเขาเซนไส้แล้วสุดจัดสุดจัดสุดจัด ของเล่าเข่าเส้นไส้ไปแล้วพี่น้องซุดอรีซุดอไมวนอร แมนทั้งทุกไทยตัวหูคือกันสุดยอดสุดยอดคึกคืนคูปี้นะพี่น้องนะสองฝั่งเล้าไทยมวนนาลี ยังซิ่งชนะเลิศดนี่แข่งแค่ไหกันไพ่ทกไพ่แพ้แล้วก็ทกไปอ้ยขับแมนแล้วสองแล้วก็ซิ่งแล้วบังสุดยอดสิน่ะี่เาคือแตเนือกว่เมนแล้วละบอรอบสายนี่เนกแล้วับมอกูดได

ขอปิดคลิปนี่ไว้ก่อนเดอ้อมีความสุขหลายพี่น้องโด,ดนเิลี่ยขามาพังนี่เนาะม่วนซื่นอะริยังหาป่าบ่เห็นยังหาพี่น้องบอ่เห็นอยู่พี่น้องซิมกะระท่อมติดต่อกันบ่ได้อันนี้นมาแพ,กพงกันสิขอปิดคลิปเด้อพี่น้องเด้อสบายดีสบายดี